มามื้อนี้ เนื้อพี่น้อง อูขี้เพียอูขี้เพีย เนื้อสันนอกเพิ่นว่า เนื้อสันนอกเลยพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวเฮ็ด กินจักหน่อยลองเบิ่ง นะ สูตรผมเองนี่ล่ะจักเขาเฮ็ดแนวใดบุ เนี่ยเอาซ้ำนี่พอมื้อนี้ นะพอตะกิน อืม หั่นก่อน ตอนที่ใหญ่ๆเนี่ย นี่ อุขี้เพียอุขี้เพีย ตอนประมาณนี้นะ โอ้จุเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเอ้ย ใส่จุคือสิแซ่บดีวะ อ่ะ เฮ็ดง่ายๆมานี่กินสุกจักเบิ่งจักบาท ล้วนขี้เพียหรือว่าอูขี้เพียนี่ล่ะ ลองเบิ่งกันนะมันเป็นยังไงวะ กินกับ แจ่วหรือกินกับอัน ตำบักหุ่งบ่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ตำบักหุ่งก็มี อันนี้เนื้อก็มี นะ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนจักบาท นี่แหละ อ่ะนี่เครื่อง นี่ประมาณนี้แหละที่ผมสิใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมเนาะพี่น้อง ฮะ
ไปเอาช้อนมาให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาหั่น อันนี้ก็กระเทียมทุบ แค่นี้พี่น้องเดี๋ยวเอาลงกระทะเลย นี่กระทะ แค่นี้แหละ นี่ดู ไปเดี๋ยวเอาไปขางไฟ อ่ะ ขี้เพียขางไฟพี่น้อง ง่ายๆง่ายๆปรุงรสด้วย ทันชู่ <laughs> แล้วก็ เกลือเล็กหน่อยพอแค่นั้นน้ำปลาพอใส่ครับเอาความเข้มของเนื้อ แค่นี้แหละ แล้วน้ำเดือดจักหน่อยเดี๋ยวผมเอาเนื้อลง อ๋อพี่น้อง เดือดได้ที่แล้ว เดือดได้ที่แล้วเดือดได้ที่แล้ว นี่เนื้อของเราที่เตรียมไว้ แบบ เดียวถามเลย ใส่แบบจึงสีเลย โอ้บ่ลงบ่ลง ตอนนี้ติดเอ้า นี่ครับ ง่ายๆเลย อืม หูเพียหรือล้วนเพียนี่แหละขี้เพียแต่ว่า บอกตรงๆเลยว่าเพียน่าสิบ่บ่แท้ปานใดพี่น้อง เป็นเพียใส่ถุงมานะ อ่ะ เดี๋ยวใส่เวลาอีกจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันก็สุก เอาพี่น้อง ได้ที่แล้ว อ๋อซับนี่แหละ เอาพอแบบว่าสะดุ้งสะดุ้งจังหน่อยไปเดี๋ยวไปกินเหมือนกันครับบ่มีเจียวเพียเลยบัดนี้กินกับตำบักหุ่งเข้ากันบ่เนาะ ไปพี่น้องไปกินเหมือนกันครับ เอา โอ้ โอ้แมงวันก็หลายหลาย อืม คำโตโต โอ้ เป็นไงพี่น้อง โอ้เรียบร้อย อืม โรยด้วย ต้นหอมสักนิดนึง มา นี่ใส่เข้าไปเบิดเลย เป็นไง โอ้โห ยอด เสร็จแล้ว ข้าวเหนียวเบิดก่อน <laughs> สิเบิดกล่องแหละพี่น้อง เบิ่ง กินกับตำบักหุ่งนี่แหละ อืมมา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  โอเคครับแค่นี้แหละมื้อนี้กับข้าว